สวัสดีผู้เล่น Valorant ชาวไทยทุกๆท่านนะครับเอ้ยไม่ใช่ สวัสดีฮะโม้ให้ฟังมาแล้วท่านผู้ชมครับ ประจำสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมนะครับ ควันหลงเต็มๆเลยฮะ Masters Bangkok เพิ่งจบไปวันสองวันนี้เองนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้อัดนะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าทีมงานหยุดนะครับ หลังจากไปทำงานที่ Masters Bangkok กลับมาแล้วของจริงแล้วสำหรับโม้ให้ฟังวันนี้ ไปดูที่ข่าวแรกกันก่อนแต่ก่อนจะไปดูข่าวแรกฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ไปดูที่ข่าวแรกครับสำหรับ Valorant ฮะ ได้แชมป์แล้ว Masters Bangkok ครับ ปิดฉากกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน Masters Bangkok ที่มอบความสนุกให้กับแฟน Valorant มาตลอดทั้ง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ โดยคู่ชิงชนะเลิศในรายการนี้เป็นทาง จี ทู Esports ครับ แชมป์จากโซนอเมริกาครับปะทะกับ T1 นะครับ ชุดรวมดาราจากประเทศเกาหลีจากโซน pacific นั่นเองครับ เปิดมาแผนที่แรกครับโลตัสครับเป็นทาง จี ทู เล่นกันได้อย่างสมศักดิ์ศรีดีกรีแชมป์อเมริกาเลยครับ ไล่ถล่มทีม T1 ไปอย่างขาดลอยครับ สิบสามต่อ ห้า ออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์แผนที่อย่างรวดเร็วครับ ต่อมาในแผนที่ที่สอง Haven ครับ ทั้งสองทีมสู้กันอย่างสูสีครับ ผลัดกันนำผลัดกันตามนะครับ แต่สุดท้ายครับ เป็น T1 ครับที่แซงเอาชนะไปได้ในช่วงท้ายครับ สิบสามต่อ แปด ตามตีเสมอ หนึ่งต่อ หนึ่ง แผนที่นั่นเอง ต่อมาในแผนที่ Abyss ครับ เป็นทาง T1 ครับ เปิดเกมมาได้ดีกว่า จนเกือบจะเอาชนะไปได้แล้วนะครับ แต่ทาง จี ทู ครับ ได้ทางเจาเกโมครับ และเทรนต์ครับ โชว์ช็อตเวอร์จนกำลังใจของทีมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเป็นฝ่ายเฉือนชนะ T1 ไปได้ สิบสามต่อ สิบเอ็ด ขึ้นแท่นไปที่ สองต่อ หนึ่ง แผนที่สำเร็จสำหรับ จี ทู ตอนในแผนที่ต่อมาอย่าง Split นะครับ ทาง T1 ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ เฉือนเอาชนะ จี ทู ไปได้ในช่วงต่อเวลา overtime สิบห้าต่อ สิบสาม ครับ โดยแผนที่นี้ครับต้องชมเมเทโอเลยครับ ยิงคมจัดๆตามตีเสมอไป สองต่อ สอง แผนที่ได้สำเร็จ มาจนได้ไอแผนที่สุดท้าย จนต้องมาวัดในแผนที่สุดท้ายแผนที่ตัดสินด่านเพิร์ลครับ ซึ่งเกมนี้ จี ทู เกือบจะปิดเกมได้อยู่แล้วนะครับ หลังขึ้นนำไปก่อน สิบสองต่อ สิบ แต่ทาง T1 ครับ รวมพลังไล่ตีขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนตีเสมอ สิบสองต่อ สิบสอง ได้สำเร็จ และสุดท้ายเป็น T1 นะ ที่เบียดเอาชนะ จี ทู ไปได้แบบสุดมันในช่วงต่อเวลา สิบหกต่อ สิบสี่ ปิดเกมไปด้วยสกอร์ สามต่อ สอง แผนที่คว้าแชมป์ Masters Bangkok มาครองได้สำเร็จ รับเงินรางวัลไป สองแสนห้าหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ หรือประมาณ สองล้านห้าแสน บาทไปครองได้สำเร็จครับ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมหรือ เอ็ม วี พี ครับของรายการนี้ตกเป็นของบอสฮะ เฟเกอร์แห่งวงการ Valorant นั่นคือเมเทโอที่เล่นได้โคตรนิ่งมึงอย่าเรียกว่านิ่งเลย แม่งเย็นเป็นน้ำแข็งเลยท่านผู้ชมใครดูการถ่ายทอดสดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น win ไหนนะครับที่เหมือนจะแพ้เนี่ยเมเทโอเอาให้ จนเป็นส่วนสำคัญที่พา T1 คว้าแชมป์ในครั้งนี้ ต้องบอกว่าตอนนี้น่าจะพูดได้เต็มปากแล้วละครับว่าเมเทโอเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จที่สุดในเอเชียครับ โดยการันตีด้วยแชมป์ Masters สองสมัยนะหนึ่งคือ Masters เชียงไฮ้กับ Gen.G สอง Master Bangkok กับ T1 สุดท้ายก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ T1 ด้วยนะครับ พวกเขาเหมาะสมกับแชมป์จริงๆ และต้องนับถือจิตใจของ จี ทู ด้วย เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ผมเชื่อว่าการแข่งขัน Master Bangkok น่าจะเข้าไปอยู่ในใจของทุกๆคนอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องให้เครดิตบัสด้วยนะฮะ และรวมไปถึง Stack ด้วย เขาเนี่ยเริ่มต้นมากับ Valorant นะครับ ล้มลุกคลุกคลานมานับไม่ถ้วน จนสุดท้ายเขาสองคนคว้าแชมป์จนได้ ต้องให้เครดิตทั้งสองคนด้วยนะครับ แล้วเครดิตทั้งทีมด้วยครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ สุดท้ายขอบคุณทุกคนเลย ไม่ว่าจะดูอยู่ทางบ้าน ไม่ว่าจะไปร่วมงานที่มีบัตร บรรยากาศโคตรมันนะผู้ชมฮะ ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับ เวเล เอเจนต์สัญชาติไทยบุก Valorant ครับ เปิดตัวกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะกับตัวละครใหม่ป้ายแดงครับของ Valorant ที่มีชื่อว่าเชฟป้อม เอ้ยไม่ใช่ เวเลเวเล แซวนะเชฟป้อมนะหน้าคล้ายกันมากหน้าเหมือนเชฟเลย น่ารักสุดๆ ซึ่งเป็นตัวละครสัญชาติไทยของเรานะครับ ที่จะเข้ามาอยู่ในด้วยตำแหน่งของ Duelist ฮะที่มีกลิ่นอายของ Initiator เบาๆ นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดู skill ของเธอกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับ skill E นะครับ กดที่ E นะ Reflect โดย skill นี้เนี่ยจะ mark แสงนำทางไปบนพื้นครับ และเมื่อกด skill อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะย้อนกลับมาอยู่ตรงจุดที่ mark เอาไว้นั่นเองฮะ เหมือน teleport กลับมา คล้ายๆ Rendezvous คือกดเข้าไปปุ๊บ mark ไว้ก่อน กดวูบยิงตายปุ๊บกด E ปุ๊บแวบกลับมาที่เดิมที่ mark เอาไว้นั่นเองนะฮะ ต่อมาฮะ skill Q Light Speed ฮะ เมื่อกด skill นี้นะครับ กดคลิกซ้ายฮะ จะพุ่งไปในทิศทางที่หันเมาส์ไปสองครั้ง ส่วนกดคลิกขวาจะพุ่งไปหนึ่งครั้งนั่นเอง เอาง่ายๆคล้ายๆ dash ของ Jett นั่นแหละ คล้ายๆการพุ่งเข้าไปของเลสที่ใช้ Blast Pack เป็น skill แบบ duelist ของแท้ กดเข้าไปแล้วมันจะพุ่งเข้าไปเป็นลำแสงเข้าไปนะครับ skill C ครับ Saturate ฮะ ขว้างก้อนแสงออกไป ซึ่งจะระเบิดทันทีที่สัมผัสพื้นนะครับ ใครที่โดน skill นี้จะติดสถานะในเกมที่มีชื่อว่าขัดขวางครับ โดยจะ slow ทุกอย่างไม่ว่าจะเคลื่อนที่ reload การยิง เอาพูดง่ายๆเหมือนโดน stun นั่นแหละ คือมันเป็น duelist ที่พุ่งเข้าไปได้ด้วย และยัง stun ได้ด้วย ก็คล้ายๆกับนีออนเหมือนกันนะ สุดท้ายฮะ skill ultimate หรือไม้ตาย Convergent Path นะ จะสร้างร่างปลอมออกมายิงลำแสงออกไปข้างหน้า เป็นเหมือนแบบไบฟอสคุณเคยดูไหมเป็นลำแสงไบฟอสเป็นสะพาน ซึ่งทำให้ตัวของเวเลเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้น และทำให้ผู้เล่นเนี่ยอื่นๆเนี่ยติดสถานะขัดขวาง ต้องบอก skill เนี่ยโหดเลยทีเดียวนะครับ เพราะความกว้างของ ultimate เนี่ยพอๆกับ ultimate ของ Beast Rolling Thunder เลย คือมันเป็นลำแสงไป Beast เนี่ยเป็นเป็นทางแล้วระเบิด stun ตึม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 อันนี้เป็นลำแสงเว้ยเฮ้ยใครอยู่ตรงเนี้ยติด stun เหมือนกัน คุณท่านผู้ชมคิดดูดิแม่งใช้ ultimate กด stun ธรรมดาเข้าไปนะ โดย skill ที่เรียกว่า Saturate ไม่พอเนี่ย มึงยัง Light Speed เข้าไปฆ่าเขาได้ด้วย แล้วมึงยังสามารถกด reflect กลับมาจุดเดิมได้ด้วย โอ้โห กูบอกเลยใช้กันเกลื่อนสำหรับเวเล agent สัญชาติไทยนะครับ และพิเศษไปยิ่งกว่านั้นนะครับสำหรับรายการโม้ให้ฟังทาง FPSThailand ของเราเนี่ย ได้มีโอกาสนำบทสัมภาษณ์ของผู้พัฒนาตัวละครมาฝากแฟนๆกันด้วยแบบ Exclusive เลยนะ โดยผู้พัฒนาอย่างจูนคูเอโวครับ เขาได้เล่าว่าแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครนี้นะเขาสร้างตัวละครตัวนี้ให้มีบุคลิกที่เป็นพี่สาวแบบดุดุหรือเจ๊ใหญ่คุมซอย ที่มีนิสัยคอยดูแลทีมด้วยความอบอุ่นและเอาใจใส่ แต่ก็มีความเข้มแข็งและรุนแรง ซึ่งเวเรเนี่ยได้ผสมผสานความเป็นไทยลงไปหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายตึก รถตุ๊กๆ และสีสันที่ดูมีชีวิตชีวา ส่วนในด้าน gameplay เขาต้องการให้เวเลเนี่ยเป็น duelist ที่อยู่ในสายเดียวกับเจ็ตและเลสที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไงฮะ จึงนำ skill พุ่งของทั้งสองตัวเนี่ยมาผสมผสานกัน จนกลายเป็น skill พุ่งของเวเล แต่สิ่งที่แตกต่างคือเวเลมี skill กด E ฮะที่สามารถย้อนกลับมาอยู่ในจุดที่กำเนิดได้ ไอ้เหี้ยมันเอาเรด้ามาผสมด้วย มัน dismiss กันมาได้ จึงทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้แบบดุดัน โดยไม่ต้องกลัวหลุดเดี่ยวนั่นเองนะครับ ก็คือไม่ไม่พุ่งเข้าไปคนเดียวไง แต่กลับมารวมกับทีมได้ แม่งโคตรโหดเลยว่ะ และหนึ่งจุดเด่นของเวเลเนี่ยคือสถานะใหม่อย่างขัดขวางฮะ คือปกติเราโดน stun เนี่ยหน้ามันจะเทาเนาะ ยิงอาจจะช้าๆหน่อย ยิงออกได้ทีละนัด แต่ที่ไอ้ skill ขัดขวางเนี่ยที่จะช่วยเวเลเป็น duelist ที่มีกลิ่นอายของ initiator นั่นเองครับ คือมัน reload ก็ช้า เดินก็ช้า slow life สุดๆ และด้วยความโกงขนาดนี้นะอย่าเรียกว่าความโกง ความได้เปรียบขนาดนี้นะ ทางนักข่าวของเราก็ได้ถามต่อนะว่าในฐานะผู้สร้างจะเลือกตัวละคร Sentinel ตัวไหนเนี่ยมาแก้ทางเวเลคืออย่างนี้ คือ duelist เนี่ยมันต้องโดนนีออนเนี่ยมันจะไปโดนพวกไซฟง Cypher วิ่งเข้าไปติดธงติด trap Sentinel มันจะเป็นตัวหยุดไงเขาก็เลยอยากรู้ทีมงานของเราเลยอยากรู้นะว่าเอา Sentinel อะไรมาหยุดเนี่ยโกงขนาดนี้ ตัวผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาขอเลือก Deadlock ฮะ <coughs> โดยเวเลเนี่ยสามารถหลบ skill ของ Sentinel ทั่วไปอย่าง Cypher ได้แบบง่ายๆเลย แต่ Deadlock เนี่ยเหมาะมากๆ เพราะเธอมี skill จับเสียงที่เรียกว่า Sonic Sensor นะครับ สามารถดักทางเวเลที่เคลื่อนที่เสียงดังได้ครับ ถ้าเดาทางเธอถูก Deadlock จะได้เปรียบแน่นอน เอ้ยนี่แค่ทิ้งเอาไว้ไง ให้ ไอ จี แอล ของแต่ละทีม coach แต่ละทีมเขาไปเลือกการป้องกันนะครับ ต้องบอกนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจจริงๆครับสำหรับเชฟป้อม <laughs> เวเลเวเลหลังจากนี้ต้องมารอดูกันนะครับ เมื่อเข้าเกมวันที่ ห้า มีนาคมนี้จะเล่นมันแค่ไหน แฟนวาโลขัดคีย์บอร์ดวอร์มมือรอเล่นได้เลย โดยเฉพาะทีมที่แข่งด้วยนะ อาจจะต้องฝึก duelist ตัวนี้ตัวใหม่ครับ มันอาจจะมีมิติการเข้า bomb ที่ดู โหดดุดัน ไม่เกรงใจใครมากกว่าเจ็ตและเลสก็เป็นได้ ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับอยู่กับ pubg กันบ้างดีกว่าสำหรับสรุป สาม ทีมฟอร์มแรง pubg Thailand Series ใน circuit ที่ สอง ครับ ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับสำหรับการแข่งขัน pubg Thailand Series ที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งแข่งขันใน circuit ที่ สอง จบไปแบบหมาดๆเลยเลยครับ โดยมีหลายทีมที่ทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีหลายทีมที่ฟอร์มหลุดไปดื้อๆเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกันครับว่า สาม ทีมที่มีฟอร์มดีหัวตาราง circuit สอง มีทีมไหนกันบ้างนะครับ ทีมแรกครับโค้ชใหม่นะฮะโค้ชจักรนะ Forest Natural Gaming ครับที่สัปดาห์นี้โชว์ฟอร์มได้ดีเหลือเกินคงเส้นคงวาสุดๆ รั้งอันดับที่ หนึ่ง ไปได้แบบยาวๆทั้ง สาม วันจนจบสัปดาห์ไปด้วยคะแนน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนน <laughs> โค้ชจักรของแท้นะครับทีมที่ สอง ครับทีม เอ็น เค ที จบอันดับที่ สอง ครับด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คะแนน ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยยกระดับฟอร์มการเล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับเกาะกลุ่มหัวตารางได้ทั้ง สาม วันเลยครับ ทีมที่ สาม ครับธีรทรไฟเจ้าเดิมเลยครับ สัปดาห์นี้พวกเขากลับมาอยู่ในจุดที่ควรอยู่ได้อีกครั้งหนึ่งจบอันดับที่ สาม ด้วยคะแนน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คะแนนครับ ส่วน E Arena นะครับชุดรวมดารานะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าสัปดาห์แรกมากๆเลยนะครับ จบอันดับที่ สี่ ด้วยคะแนนรวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนนครับ ห่างจากธีรทรไฟไปแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ ข่าวต่อมาท่านผู้ชมอยู่กับ MOBA มือถือกันบ้างกับ rov สรุปผลการแข่งขัน rov Pro League Week ที่ สาม ครับ เริ่มกันในวันศุกร์เลยครับ มีแข่งคู่เดียว Fullsense นัดนี้ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ เดินหน้าเอาชนะไฮด้าไปได้ สามต่อหนึ่ง เกม ส่วนดาวเด่นในเกมนี้ตกเป็นของ Ash Earth ครับ ที่เล่นได้ดีจนแฟนๆเนี่ยแห่ชื่นชมกันยกใหญ่เลย แบบทุกเกมเลยก็ว่าได้ครับ ต่อมาในวันเสาร์ครับ คู่แรกเจ้าหมู bacon ไทม์คืนฟอร์มเก่งอีกครั้งไล่ถล่ม พี เอส จี Esport ไป สามต่อศูนย์ เกม คว้าแต้มสำคัญขึ้นไปอยู่อันดับที่ สาม แซง E Arena ไปได้ ส่วน เอ็ม วี พี ของเกมนี้เป็นของกัปตันทีมอย่างเต๋า X นั่นเองนะครับ คู่ที่สองนะครับ Talon ยังคงหนาวเหมือนเดิมครับ เก็บแต้มรั้งอันดับที่ หนึ่ง ไปได้อีก หนึ่ง สัปดาห์ครับ หลังเอาชนะทีมแกร่งอย่าง E Arena ไปได้ สามต่อหนึ่ง เกม นาทีนี้เหยี่ยวแดงโหดจริง ๆ นะจ๊ะ คู่ที่ สาม ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports เปิดเกมมาได้สวยเหมือนกันครับ ออกนำ King of Gamer Club ไปก่อน สองต่อศูนย์ เกมนะครับ แต่หลังจากนั้นครับ ดันช็อตไปดื้อๆครับ ไม่รู้โดนไฟช็อตหรือเปล่า โดน King of Gamer Club ไล่ตามตีเสมอมา สองต่อสอง ก่อนที่สุดท้ายครับ เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ครับทำแฟนใจหายไปพักใหญ่ๆเลยนะ แต่กลับมาเฉือนชนะไปได้ สามต่อสอง เกมครับ คว้าแต้มสำคัญและรั้งอันดับที่ สอง ของตารางต่อไป ส่วน King of Gamer Club อีกนิดเดียวจะได้แต้มแรกแล้วครับ น่าเสียดายจริงๆ เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับสำหรับ King of Gamer Club ต่อมาในวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชมครับ คู่แรก bacon ไทม์วันนี้ได้มาร์กี้ระเบิดฟอร์มโหดพา bacon ไทม์เอาชนะไฮด้าไปอย่างขาดลอย สามต่อศูนย์ เกมทำแต้มแซงบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ขึ้นไปอยู่อันดับที่ สอง ของตารางได้สำเร็จแล้วนะจ๊ะ คู่ที่ สอง Fullsense นัดนี้สุดจัดประหลัดบอกฮะเอาชนะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ไปได้ สามต่อศูนย์ เกมทำให้พวกเขาทำแต้มแซง E Arena ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมของเกมนี้ตกเป็นของ Ash Earth คนดี หน้าดีคนเดิมเลย ต้องบอกว่าผู้เล่นที่น่าจับตามองจริงๆนะครับสำหรับ Ash Earth ครับ คู่ที่ สาม ครับ King of Gamer ครับนั้นนี่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ดันโดน พี เอส จี eSport ดับฝันเฉือนเอาชนะไปท้ายเกม สามต่อสอง ซะอย่างนั้นแหละครับทำให้ตอนนี้ พี เอส จี ทำแต้มแซงไฮด้าขึ้นเป็นอันดับที่ หก ของตารางแล้วนะครับ ส่วน King of Gamer ครับต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆสำหรับสัปดาห์นี้นะครับจบด้วยสกอร์ สามต่อสอง ทั้ง สอง แมตช์เลยเกือบจะชนะแล้วครับ อีกนิดเดียว ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการสรุปผลสัปดาห์ที่ สาม ต้องบอกว่า Talon ยังคงฟอร์มแรงเหมือนเดิม ส่วน King of Gamer ครับทีมบ๊วยก็เริ่มมีลูกฮึดให้เห็นบ้างแล้วล่ะครับ มารอดูกันนะครับว่าสัปดาห์ที่ สี่ ผลจะเป็นอย่างไง King of Gamer Club จะคว้าแต้มแรกมาได้ไหม จะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่า รอติดตามรับชมกันนะครับ เอาละครับมาดูที่ช่วงที่ สอง ของรายการกันบ้างดีกว่าสำหรับการย้ายตัวผู้เล่นนะครับ Talon เปิดตัว สอง ผู้เล่นใหม่ครับ นับเป็นข่าวดีของแฟนคลับ Talon Valorant มาก ๆ เลยนะครับ หลังสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เดินหน้าเสริมทัพถึง สอง ตำแหน่งด้วยกัน เพื่อเข้ามาทดแทน สอง ผู้เล่นต่างชาติที่เพิ่งออกจากทีมไปก่อนหน้านี้ก็คือแบนและโกเวอร์เนอร์นั่นเองนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับดีลแรกเนี่ยคือการดันน้องบอลครับ ที เอช วาย วาย นะครับ ดาวรุ่งตัวเก่งของทีม Talon Academy ขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ หลังทำผลงานใน Valo SEA Split หนึ่งได้อย่างโดดเด่น โดยการมีเรตติ้งสูงที่สุดในการแข่งขัน ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นไทยที่น่าจับตามองจริง ๆ นะครับ ต่อมาคนที่ สอง ครับ เปิดตัวกันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ซึ่งผู้เล่นคนนั้นก็คือน้องก้องคินลัวนั่นเองนะครับ อดีตผู้เล่นตัวเก่งของ เอ็ม ไอ ที เอช และก็ Full Sense นั่นเอง ซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีความเป็นมืออาชีพและพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็วครับ เชื่อว่า Talon ได้ชุดใหม่ชุดนี้คนไทย ห้า คน น่ากลัวแน่นอน จิตบอย ที เอช วาย วาย คินลัว คลู แล้วก็ primmie นั่นเองนะครับ ส่วน coach และทีมงานยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะ ก็ต้องรอติดตาม Talon กันต่อไปนะครับ สุดท้ายตอนนี้ทีม Talon ครับก็กลายเป็นทีมไทยล้วนอย่างที่ทุกคนอยากให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่านะครับหลังไม่มีปัญหาด้านการสื่อสาร พวกเขาจะทำผลงานได้ดีกว่าเดิมหรือไม่ ติดตามดูไปพร้อมกันนะครับ ต่อมากันบ้างท่านผู้ชมครับ เอ็ม ไอ บี อาร์ หรือ Made in Brazil ปรับทัพ ปล่อยเพื่อนรัก แอสปาร์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เอ็ม ไอ บี อาร์ สังกัดดังจากบราซิลได้มีการประกาศปรับทัพใหม่ก่อนเริ่มแข่งขัน stage หนึ่งด้วยการ drop เอ็น ซี อาร์ หรือ เอ็น แซด อาร์ พร้อมเปิดข้อเสนอที่ยื่นเข้ามานะครับ ซึ่งทำเอาแฟนคลับตกใจไม่น้อยเลยนะครับ เพราะ เอ็น ซี อาร์ เนี่ยเพิ่งย้ายมาร่วมทีมได้ไม่นาน อีกทั้งยังเป็นผลงานพาทีม Made in Brazil จบอันดับที่ สี่ ของการแข่งขัน Kick Off ได้อีกด้วย และยิ่งไปกว่านั้น เอ็น ซี อาร์ คือเหตุผลสำคัญที่ แอสปาร์ ตัวแบกประจำทีมตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมอีกด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเพื่อนรักโดนปักป้ายขายแบบนี้ ไม่รู้ว่าแอสปาร์จะมีกระจิตกระใจเล่นต่อหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวแทนนั้นนะครับมีข่าวลือกันมานะครับว่า เอ็ม ไอ บี อาร์ จ้องจะคว้าตัวเวอร์โนครับอดีตผู้เล่นทีม เอ็น อาร์ จี ที่เพิ่งถูกปล่อยออกจากทีมไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะจ๊ะ สุดท้ายเวอร์โนจะย้ายมาอย่างที่ลือหรือไม่รอดูกันนะจ๊ะ แต่สิ่งที่แฟนคลับต้องจับตาคือสภาพจิตใจของแอสปาร์ครับ ผมเชื่อว่าแอสปาร์น่าจะเล่นเต็มที่เหมือนเดิมนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่กับทีมได้อีกนานหรือเปล่านะครับ ต่อมากันบ้างครับท่านผู้ชมครับ มาที่ไทยกันบ้างดีกว่า Full Sense เปิดตัวตัวแทนคินลัว เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่คาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ทางเพจ Full Sense ได้ลงคำใบ้ว่าได้กลิ่น Welcome Back นะครับจนทำเอาแฟนๆคลับนั่งเดาไปต่างๆนานาว่าผู้เล่นคนนี้จะเป็นใครนะครับและถัดมาจากนั้นไม่นานครับทีม Full Sense เนี่ยก็ได้มีการออกมาคลายข้อสงสัยของแฟนคลับทั้งประเทศด้วยการประกาศเปิดตัวผู้เล่นคนใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากจริงๆนะครับเพราะไม่มีใครคาดคิดครับว่าจะเป็นน้องอภิญญาครับหนึ่งในผู้เล่นฝีมือดีที่ช่วงระยะหลังมีพฤติกรรมที่ไม่ดีนักนะครับจึงทำให้แฟนคลับต่างเป็นกังวลกับเรื่องนี้แต่เวลาผ่านไปหลายๆอย่างก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับคงต้องมารอดูกันแล้วครับว่าอภิญญาจะตอบแทนโอกาสที่ Full Sense มอบให้ได้หรือไม่คงต้องมารอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมฮะอย่างที่บอกครับอภิญญาอาจจะมีอดีตที่ไม่ดีแต่มันคืออดีตไปแล้วนะครับหลังจากนี้ครับมันคือปัจจุบันและอนาคตมารอดูกันดีกว่าครับว่าอภิญญาจะทำให้ Full Sense ไปถึงระดับไหนเข้ามาแทนคีรัวแล้วทำได้ดีแค่ไหนและสิ่งสำคัญที่สุดเขาจะพิสูจน์ตัวเองจากข้อครหาที่ผ่านมาได้หรือเปล่าให้โอกาสเขาแล้วรอดูกันนะครับข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับ Paper Rex ปรับทัพในรอบสองปีครับ เมื่อสักครู่นี้เลยนะท่านผู้ชมครับก่อนที่ผมจะอัดรายการนี้นะครับทางเพจ Paper Rex ครับมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าพวกเขาคว้าตัว เพชรเมนนะครับจาก Naos Esports เข้าสู่ทีมครับโดยจะเข้ามาเป็นตัวสำรองก่อนใน stage หนึ่งครับและจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงใน stage ที่สองครับเท่ากับตอนนี้ Paper Rex ฮะมี sixth man นะฮะท่านผู้ชมฮะ แล้วคราวนี้ stage หนึ่งอาจจะเป็นชุดเดิมและอาจจะต้องดูผลงานกันอีกทีหนึ่งไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับว่าแพทเมนคนนี้เนี่ยจะเข้ามาแทนใครใน Paper Rex เพราะต้องบอกเลยว่า Paper Rex เนี่ยตั้งแต่เราดูเขาทำทีมนี้มาเลยนะ มีเปลี่ยนให้เป็นใครนะ นอกนั้นเนี่ยยังไม่มีนะ มาลุ้นกันแล้วครับว่า stage หนึ่งใครจะฟอร์มไม่ดีแล้ว แพทเมนเนี่ยจะเข้ามาแทนใครหรือเปล่าแม่ ก็เป็นแฟน Paper Rex ก็ลุ้นกันแล้วครับช็อตนี้ ข่าวต่อมาท่านผู้ชมครับเป็นข่าวที่เป็นกระแสนะครับเป็นข่าวที่ผม respect มากๆนะครับแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากๆครับนักแข่งวาโลครับเสียคุณแม่ก่อนแข่ง Masters Bangkok ครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าจบลงอย่างยิ่งใหญ่สำหรับการแข่งขัน Masters Bangkok ที่เต็มไปด้วยสีสันมากมายเลยแหละครับและนัดชิงชนะเลิศครับที่ จี ทู พ่ายแพ้กับ T1 ไปอย่างน่าเสียดาย สามต่อสอง แผนที่ครับแต่ก็สนุกจนหลายๆคนเนี่ยยกให้เป็นแมตช์ที่ดีที่สุดนับตั้งแต่มีการแข่งขัน Valorant มาเลยก็ว่าได้นะครับต่อมาหลังจากนัดชิงครับด้านลีฟครับหนึ่งในผู้เล่นตัวเก่งของทีม จี ทู ครับก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลของเขาเพื่อยินดีกับทีม T1 ที่คว้าแชมป์ในครั้งนี้ไปได้นะครับพร้อมบอกว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สนุกที่สุดเท่าที่เขาเคยเล่นมาเลยครับ แต่นอกจากจะยินดีกับ T1 แล้วครับตัวเขายังได้เผยเรื่องราวสุดเศร้าครับว่าคุณแม่ ของเขาเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปจากโรคมะเร็งตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับหลังจากต่อสู้กับมันมาอย่างยาวนานครับจึงทำให้ลีฟเนี่ยมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์ Masters Bangkok มาครองให้ได้แต่สุดท้ายกลับไปไม่ถึงฝันครับมันจึงทำให้เขาผิดหวังมากๆนะครับแต่ถึงอย่างนั้นครับเจ้าตัวก็ได้ทิ้งท้ายขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เชียร์ จี ทู และภูมิใจกับทีมของเขามากๆ ทั้งในเกมและนอกเกม พร้อมตั้งเป้าจะคว้าแชมป์ให้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็ต้องนับถือหัวจิตหัวใจของลีฟจริง ๆ เลยละครับ ที่ลงแข่งขันด้วยสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ แต่ก็สามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เชื่อว่าคุณแม่ของลีฟจะต้องภูมิใจในตัวลูกชายของเขาอย่างแน่นอนนะครับ ผมวูนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนซุป แล้วก็รวมไปถึงตัวแทน FPSThailand นะครับ Respect ฮะสุดยอดจริง ๆ ครับทำหน้าที่ของตัวเองจนถึงวันสุดท้าย แล้วก็ผมเชื่อว่าคุณแม่ของลีฟน่าจะภูมิใจในตัวเขามาก ๆ นะครับ ขอให้ลีฟประสบความสำเร็จในเร็ว ๆ นี้นะจ๊ะ เอาละครับ นี่คือช่วงทั้งหมดของรายการเรานะครับ ก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ อัปเดต e-sport ในสัปดาห์นี้กันหน่อยว่ามีแข่งอะไรกันบ้างครับ ไปที่อันแรกกันก่อนเลย pubg Thailand Series Circuit ที่ สาม Circuit สุดท้ายแล้วครับ เข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายกันแล้วนะครับ กับการแข่งขัน pubg Thailand Series ใน circuit ที่ สาม ครับ ซึ่งจะเริ่มแข่งขันกันในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เริ่มโดดแรก หกโมงเย็นเหมือนเดิม ซึ่งเราจะได้รู้กันแล้วละครับว่ามีทีมไหนจะเป็นแชมป์ประจำ phase ที่ หนึ่ง และ เก้า ทีมที่ดีที่สุดไปแข่งขัน พี จี เอส APAC Qualify นั่นเองนะจ๊ะ ส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับ ทุกคนสามารถรับชมได้ที่ช่องทาง Official ของ pubg Thailand ได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าสัปดาห์นี้ใครจะเป็นแชมป์และใช่ทีมที่คุณเชียร์หรือไม่ห้ามพลาดนะครับ ต่อมากันบ้างครับไปที่ ROV Pro League Week ที่ สี่ ครับ เริ่มกันในวันศุกร์เลยครับ มีคู่เดียว พี เอส จี Esport ปะทะ Talon Esport ครับ ต่อมาในวันเสาร์ครับ Fullsense ปะทะกับ E Arena คู่ที่ สอง King of Gamer ครับปะทะกับ Bacon Time คู่ที่ สาม Hydra ปะทะกับ พี เอส จี Esport ปิดท้ายกันในวันอาทิตย์นะฮะ คู่แรก Talon Esport ปะทะกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esport คู่ที่ สอง Full Sense ปะทะกับ King of Gamer ครับและคู่ที่ สาม ครับ Hydra ปะทะกับ E Arena นั่นเอง โดยทุกคนนะครับสามารถเข้าไปรับชมการแข่งขันได้ที่ Facebook Garena อาร์ โอ วี Tournament Facebook Garena อาร์ โอ วี Thailand และ YouTube Garena อาร์ โอ วี Thailand ได้เลยนะครับ คู่แรกเริ่มเที่ยงตรงเป็นต้นไปเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ นี่คือข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์แรกในเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับก่อนจะจากกันไปครับฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand กันด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับวงการ e-sport ประเทศไทยนะครับคือคนไทยร่วมกันไปเชียร์ใน Master Bangkok เยอะมากๆ ไม่ว่าจะไปที่งานที่ ยู โอ บี Live ที่ M Sphere นะครับหรือใครที่รับชมอยู่ทางบ้าน คลึกครื้นมากๆ โอ้โห ต้องบอกว่าเสียงเชียร์เนี่ยดังสนั่นลั่นฮอ มันมีข้อมูลมานะครับว่ามันดังเกิน หนึ่งร้อย เดซิเบลอีกนะไอ้เสียงเชียร์เนี่ยทาง Riot Games เขาเก็บข้อมูลมาถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆที่เข้ามาสนับสนุนงาน e-sport ระดับนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ วันนี้ผมอ่านชื่อใครผิดขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ เขาทำกันหมดแล้วนะเรื่อง e-sport อะทำบ้างสิ บนๆอ่ะบนๆอ่ะ ลงมาสนับสนุนบ้างไปละ